สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้มาส่งตู้ลำโพงครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ตู้อเมซอนครับเสียงกลางครับอเมซอนนะครับ อากาศจะเป็นเมจิกทูนะครับ นี่นะครับ ตู้เสียงกลางรถแห่ครับ อันนี้กำลังพักรถอยู่ครับ เดี๋ยวจะน้อยเขาจะขึ้นภูพานนะครับ ส่งงานแหละครับ จุดที่2ครับเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งครับ นี่มันเรียกโกดัง ใกล้เบิดโควิดใกล้เดี๋ยวออกแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวออกไงโควิดกันอะไร คลังเสียงครับ คลังเสียงของชัยนรงค์มิวสิกซาวครับสกลนครครับ เอาตู้เมจิกทูครับเสียงกลางตัวไม้ไม่เพิ่นครับ8ใบครับ12 นิ้ว 2x1
ใส่แล้ว ใครวะเนี่ย ลอกกินตาตั้ง เอาเจ้าไปโผล่โผล่
พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยว จะไปส่งตู้จังหวัดใดครับติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ